การเปลี่ยนนายจ้าง ได้แก่การลาออกและการเลิกจ้าง หากท่านจะลาออกหรือย้ายไปอยู่กับนายจ้างอื่น สิ่งสำคัญที่ท่านต้องทำคือ ก่อนที่ท่านจะขอย้ายงาน ท่านควรพยายามตั้งใจทำงานอย่างจริงจัง กับนายจ้างที่เชิญท่านมาทำงานที่อิสราเอล ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเสียก่อน หากท่านลาออกโดยไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการทำความคุ้นเคยกับงานของท่าน ท่านอาจจะถูกพิจารณาว่าละเมิดข้อตกลง และอาจจะถูกให้เดินทางออกนอกประเทศอิสราเอล อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ท่านทำดีที่สุดแล้ว และท่านไม่สามารถทำงานในที่ทำงานนั้นต่อไปได้ ท่านอาจขอย้ายงานได้ ท่านสามารถย้ายไปอยู่กับนายจ้างที่มีใบอนุญาตว่าจ้างแรงงานต่างชาติในภาคเกษตรกรรมเท่านั้น บริษัทจัดหางานควรช่วยเหลือท่านในการหานายจ้างใหม่ และท่านต้องแจ้งนายจ้างล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนลาออกจากงาน หากท่านไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษร ท่านอาจจะโดนหักเงินจำนวนมาก ออกจากเงินเดือนของท่าน อาจมีจำนวนมากถึงเงินเดือนหนึ่งเดือนของท่าน และอาจมีผลกระทบกับสถานะทางกฎหมายของท่านในอิสราเอล ดังนั้นขอให้ท่านขึ้นทะเบียนกับบริษัทจัดหางานที่มีใบอนุญาต การแจ้งลาออกล่วงหน้า ท่านต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร โดยการเขียนบันทึกด้วยมือ ส่งอีเมล หรือส่งข้อความ ท่านต้องแจ้งลาออกล่วงหน้ากับนายจ้างของท่าน นอกจากนี้เรายังแนะนำให้ท่านแจ้งกับบริษัทจัดหางานของท่านด้วย การแจ้งลาออกล่วงหน้าขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานของท่าน หากท่านทำงาน หก เดือนหรือน้อยกว่า ท่านต้องแจ้งล่วงหน้า หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง เดือนทำงาน หรือภายในระยะเวลา หนึ่งถึงหก วัน หากท่านทำงาน เจ็ดถึงสิบสอง เดือน ท่านต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นระยะเวลา หก วัน บวกกับ สอง วันครึ่งต่อ หนึ่ง เดือนทำงาน หรือเป็นระยะเวลา แปด วันครึ่ง หรือ สิบแปด วันครึ่ง หากท่านทำงานมากกว่า หนึ่ง ปี หรือมากกว่านั้น ท่านต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นเวลา สามสิบ วัน หากนายจ้างต้องการเลิกจ้างท่าน นายจ้างต้องทำดังต่อไปนี้ แจ้งท่านเป็นลายลักษณ์อักษร และเป็นภาษาที่ท่านเข้าใจ รวมถึงเชิญให้ท่านรับฟังข้อพิจารณาการเลิกจ้างตามระเบียบ ก่อนทำการตัดสินใจเลิกจ้างท่าน ให้ท่านสามารถเลือกให้ตัวแทนไปรับฟังข้อพิจารณาการเลิกจ้างแทนท่านได้ ให้โอกาสท่านในการโต้ตอบข้อเรียกร้องต่างๆ เกี่ยวกับเหตุผลในการเลิกจ้าง ในระหว่างการรับฟังข้อพิจารณา และหากหลังจากการรับฟังข้อพิจารณา นายจ้างยังคงตัดสินใจที่จะเลิกจ้างท่าน นายจ้างต้องแจ้งท่านเป็นลายลักษณ์อักษรตามอายุการทำงานของท่าน เช่นเดียวกันกับการแจ้งล่วงหน้ากรณีลาออก ท่านจะต้องจ่ายค่าชดเชย หากท่านไม่ได้แจ้งล่วงหน้าในระยะเวลาที่กำหนด ในขณะเดียวกัน นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับท่าน หากนายจ้างไม่ให้ท่านรับฟังข้อพิจารณา หรือไม่ได้แจ้งล่วงหน้าในระยะเวลาที่ระบุไว้